สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผม นี่ก็น้องใหม่ครับผม ก็กินหญ้าเสร็จแล้วก็เริ่มเล่นบ้างแล้ว นี่ก็เตรียมไว้กลางคืนครับเป็นหญ้าเป็น กองไฟครับไว้ก่อให้น้องใหม่ช่วงกลางคืนนะครับผม แล้วก็มีพัดลมด้วยหนึ่งอัน หนึ่งเครื่องไว้เป่าตอนกลางคืนครับ ส่วนนี้ก็หญ้าครับเอาไว้กินตอนกลางคืนนะครับผม เป็นไว้ให้น้องใหม่ครับ ก็ช่วงค่ำๆก็จะเริ่มเปิดไฟเปิดอะไรให้นะครับก่อกองไฟ นี่ก็ทับได้ประมาณ10ครั้งแล้วครับผม10ครั้ง11ครั้งแล้วครับทับง่ายมากครับไม่ต้องมัดขามัดอะไร ปล่อยขาเลย
ก็เขาให้ซื้อ
ก็ จะผอมนิดนึงนะครับเพราะว่าปรับ ร่างกายยังไม่ทันได้เท่าไหร่
เอาไปเลยเอาไปไหนก็เอาไปเลย
ก็ว่าจะเอากลับพัทยาเร็วๆนี้นะครับประมาณวันสองวันนี้แหละครับ รอรถมารับอยู่นะครับก็ ทับได้หลายครั้งแล้ว ก็เลยพร้อมที่จะกลับแล้ว ช่วงนี้ก็ จะยังไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะครับประมาณสัก6 โมงหรือทุ่มหนึ่งก็ ยุงก็จะเริ่มมาแล้วก็จะเริ่มก่อกองไฟ ให้น้องใหม่แล้วก็เปิดพัดลมตัวใหญ่ให้ด้วยครับวันนี้ดีอย่างหนึ่งที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกน้องใหม่ก็จะพอกโคลน เพื่อป้องกันยุงกัดอะไรอย่างนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณมากๆเลย บรรยากาศตอนเย็นก็ลมดีครับลมเย็นสบาย อยู่ที่วัดวีระโชตินะครับตอนนี้ ก็กินหญ้าแล้วเริ่มที่จะกินหญ้าเริ่มที่จะนอนบ้างแล้วก็เริ่มที่จะ สุขภาพเริ่มดีขึ้น เพราะว่าน้องใหม่ก็ เขาติดพายแบงค์มากนะครับก็บางทีตอนกลางวันก็ไม่กินหญ้านะครับ ก็จะห่วงแต่เพื่อนอยากไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผม บอกรถเขาไว้วันที่12นะครับก็รอดูว่าจะเดินทางกี่โมง
กินดีเด่นกินดีเด่นอันนี้กินเด่น หนาว เที่ยว
เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าแก้วกันครับ นี่ก็เป็นที่นอนของคุณยายกำไลนะครับ กับ พังแอนนี่แล้วก็ พายแก้วแล้วก็ พายแบงค์ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มปิดมุ้งลวดแล้วครับ เริ่มค่ำแล้วก็ก่อกองไฟบ้าง เพื่อทำให้เป็นควัน ครับ อันนี้ก็เป็นของคุณยายกำไลครับ อายุ 60 ปี ส่วนล็อกกลางนี่ก็เป็นของน้องแอนนี่ครับผม ส่วนล็อกสุดท้ายก็เป็นของ พายแบงค์ สวยมากนะครับ ความเป็นอยู่ของช้างที่นี่ ก็ผสมพันธุ์ก็ผสมข้างหน้านี่แหละครับ ไม่ได้มัดได้อะไรครับ ปล่อยปกติ ให้เขาผสมกันเอง ก็น้องใหม่งวดนี้ก็ ผสมพันธุ์ง่ายมากครับ แล้วก็ ที่อยากมาผสมที่นี่เพราะว่าเราก็ คือช้างพลายแบงก์ก็เป็นของเพื่อนนะครับผม แล้วทีนี้เราก็ คุยกันได้เพราะว่า แบบ การผสมช้างคือเงินไอคะแนนล่วงหน้าคือ เขาต้องเอาก่อนนะครับ อย่างเรามาผสมกับเพื่อนเราก็จะ ขอผ่อนผันเพื่อนได้นะครับ เราก็จะไม่ได้จ่ายเขา เพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดนะครับ เราก็คุยกันได้ เพราะว่าช้างที่พัทยาก็เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชที่เป็นพ่อพันธุ์ แต่ที่ไม่อยากผสมแถวพัทยา เพราะว่า ทางพัทยาเป็น ในพัทยาคือในสวนนงนุชก็มีแต่พี่น้องของน้องใหม่นะครับ พ่อพลายเบิร์ดก็เป็นพ่อของน้องใหม่ พวกพลายพรชัย พวก พ่อพันธุ์หลายๆเชือกก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันที่พ่อเดียวกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ผสมไม่อยากที่จะผสม ก็เลยตัดสินใจมาผสมกับพลายแบงค์ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นของเพื่อนกัน เราก็คุยกันได้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ สามารถจะ ติดไว้ก่อนได้ครับ ไม่จำเป็นต้องที่จะ ต้องจ่ายคะแนนเขาเลยอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไปผสมที่อื่นก็ เราจะติดเขาไม่ได้นะครับผม ส่วนเรามาที่นี่มันก็คุยกันได้เพราะเพื่อนกันครับผม ก็เลยตัดสินใจมาผสมที่ วัดวีระโชตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพายแก้วกันครับ ต้องเปิดประตูก่อน เปิดประตูแป๊บหนึ่งได้ครับ เพราะว่ายุงยังไม่ค่อยเยอะ นี่ก็เจ้าแก้วครับผม มันก็แม่กำไล ยุงกัดบ่แก้วเอ้ยอุ้ย ถึงจะมีมุ้งลวดแต่ก็ เอายุงไม่ค่อยจะอยู่นะครับเพราะว่ายุงก็เยอะ เขตนี้ก็ เป็นเขตที่ มีน้ำมีอะไรเยอะครับแต่ที่วัดเขาทำ มุ้งลวดมุ้งอะไรให้อยู่อย่างนี้ก็ดีนะครับผมแล้วก็เปิดพัดลมให้น้องช้างช่วงกลางค่ำกลางคืน ให้ช้างได้หลับได้นอนสบายขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางช้างก็จะได้มีรายได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของช้างหรือควานช้างก็จะได้มีรายได้ เพราะว่าทางวัดเขาอุปการะดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของช้างของควาน อะไรแบบนี้นะครับ แอนเล่นดินทำไมแอน นี่ครับเจ้าตัวเล็ก ลูกชายของแอนนี่ เจ้าแก้วน้อย มาอีกอย่างเห็นอย่างแก้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม นู่นก็พายแบงค์ครับผม พายแบงค์ก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ ส่วนนี้ก็แอนนี่กับลูกชายเขา แก้วแก้ว แก้วเอ้ย มานี่ แลนมาเลย แก้วน้อยแก้วเอ้ยแก้ว ช้างตัวเล็กเชือกนี้แข็งแรงมากนะครับ เพิ่งเดือนกว่าเองแต่แข็งแรงครับวิ่งไปวิ่งมาทุกวัน เดินออกไปทำงาน แข็งแรงมากลูกชายของแอนนี่กับไมเคิล นี่ก็คุณยายกำไรครับผมนู่น คุณยายก็แก่มากแล้วนะครับผมแต่ว่า มาได้มาอยู่ที่วัดก็ดีครับจะได้ พักผ่อนเพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้ทำงานอะไรนะครับมาแค่ ก็จะออกไปกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับหวานๆแล้วก็กลับเข้ามาช่วงค่ำๆ ที่หลับที่นอนก็จะเป็นกองดินใหญ่ให้นอน แล้วก็มีมุ้งลวดให้ช้างนอนมีพัดลมเปิดให้ช่วงกลางคืน ก็ถือว่าโอเคครับผ่านครับผมก็ถือว่าดูแลช้างได้ดีมากเลยครับผม ก็ฝากกด Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม แก้วสวัสดีครับกันแล้วลูกสวัสดีครับ